ห้า เคล็ดลับ ผิวกระจ่างใสขึ้นภายใน หนึ่ง เดือน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับแม่ไป๋ที่เพจพีนิดาอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์สีแดง แต่วันนี้ใส่ชุดสีดำนะ ดูแบบสุภาพเรียบร้อยนิดนึง เพราะว่าเมื่อเช้าเพิ่งจะไปส่งลูกชายสอบเทสที่โรงเรียนนะ สอบเป็นแบบระดับประเทศอะวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์นะ คนเยอะมาก รถติดสุดๆ วันอาทิตย์เป็นไงบ้างคะ เป็นวันพักผ่อนของใครหลายๆคนนะคะ แล้วก็เป็นวันทำงานของใครหลายๆคนเช่นกันเนาะ คนรวยไม่ค่อยมีวันหยุดเท่าไหร่เนาะ ทำงานทุกวัน สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ทักทายได้ค่ะ แป๊บหนึ่ง เพิ่งจะเปิดเน็ตเครื่องนี้ ข้อความแจ้งเตือนแบบติ๊งติ๊งติ๊ง คือถ้าปกติจะไม่ค่อยเปิดเน็ตเอาไว้ไง จะเปิดเน็ตเฉพาะเวลาที่จะใช้งานนะ อุ๊ย วันนี้หน้าดูหมองๆนิดนึง เพราะว่าใส่เสื้อสีดำ แต่ก็โอเค เพราะว่าใช้รองพื้นสีค่อนข้างจะเข้มนะคะ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วเนาะ เมื่อคืนเป็นไงบ้าง ที่ไหนฝนตกบ้าง ที่นี่นะคะ แม่ไป๋ก็สะดุ้งตื่นแบบฝนตกหนักมากอะ ตกหนักจริงๆ แต่ไม่รู้กี่โมงนะ ไม่ได้ดูเวลา คือตื่นมาแล้วก็รู้สึกว่าฝนตกก็อ้อนอนต่อ เย็นอากาศเย็นสบายอะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย มีคนทักแชทมา อุ๊ย ออเดอร์ ออเดอร์ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอไลฟ์สดก่อนนะคะ ไลฟ์สดก่อน ไลฟ์สดก่อน เดี๋ยวค่อยตอบแชทนะ โอ้โห ออเดอร์ เพียบเลย ตายแล้ว ตายแล้ว ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวขอไลฟ์สดแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ทักทายได้นะคะ วันนี้ก็จะมาแจกเคล็ดลับนะ เออ อะไรนะ เคล็ดไม่ค่อยลับ ผิวกระจ่างใสขึ้นในหนึ่งสัปดาห์เนาะ เมื่อวานเพิ่งจะลงรูปว่าก่อนทานกับหลังทานตัวคอคอลลาซิงนี้นะคะ ที่จะทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น ก็มีคนทัก inbox มาว่า เฮ้ย ทำยังไงที่จะผิวกระจ่างใสขึ้นด้วย เพราะว่ามันต้องมีเคล็ดลับหลายอย่างนะ ที่จะเป็นองค์ประกอบรวมที่จะทำให้ผิวของคุณใสขึ้นนะคะ มาเดี๋ยววันนี้ก็จะมาแบ่งปันเลย เคล็ดลับนะคะ อ่า พร้อมกันหรือยัง ใครเข้ามากันแล้วหรือยังคะ เดี๋ยวก่อนนะ เครื่องนี้ก็แชทเด้งรัวๆเลย โอเค ไม่รอช้านะ เพื่อที่จะแบบมาแบ่งปันเคล็ดลับเนาะ สำหรับใครที่อยากจะมีผิวสวยผิวใสนะคะ เพราะว่ารอบก่อนที่มาไลฟ์เรื่องอะไรอะ การนวดยกกระชับรู้สึกว่าผลตอบรับดีมากเลยนะ ปกติจะมาพูดเรื่องแรงบันดาลใจก็แบบเฉยๆเนาะ แต่พอมานวดหน้าให้หน้าใสดูอ่อนเยาว์อะ คนเข้ามาดูเยอะมากอะ ก็เลยวันนี้ก็เลยแบบโอเคจะมาแบ่งปันเคล็ดลับความสวยความงามที่ใช้อยู่แล้วก็รู้สึกผิวใสขึ้น เพราะว่าแต่ก่อนหน้านั้นอะผิวแบบผิวแย่มาก ผิวเสียมากอะ เดี๋ยวให้ดูก่อนสำหรับใครที่เพิ่งมาติดตามเพจนี้ใหม่ๆนะก็ยังไม่รู้ว่าแม่ไป๋เป็นใครนะคะแม่ไป๋เนี่ย เป็นแม่ค้าไก่ทอดนะคะทุกคนแล้วก็ขายไก่ทอดมาเกือบจะสิบปีแล้วแต่ละวันเนี่ยก็ต้องไปเจอแสงแดดเจอมลภาวะทุกวันหน้าก็จะถูกทำร้ายถูกแสงแดดถูกแบบ ไอร้อนอะมากระทบกับใบหน้าทุกวันจนหน้าหมองคล้ำหน้าดำสิวฝ้ากระเต็มเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวก่อนเครื่องนี้ก็อืดซะด้วยสิ ข้อความเยอะมากอืดนิดนึงนะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูรูปว่าก่อนหน้านั้นที่จะมาดูแลตัวเองที่จะมาทำมันเนี่ยผิวแบบเสียมากผิวแบบแย่มากเลยแบบเพิ่งจะมาดูแลตัวเองแล้วก็มาทำแบรนด์นะจนแบบ ผิวดีขึ้นอะแล้วมีแต่คนทักเอ้ยแม่คะหน้าสวยขึ้นใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวก่อน ปิดแชทแป๊บนึง เห็นหมด นี่นะคะรูปก่อนหน้านั้นนะคือ มันจะเห็นไม่ค่อยชัดใช่ไหมเนี่ยเออเห็นไหมอันนี้คือแต่งหน้าแล้วนะแต่ว่าแต่งหน้าไม่ติดหน้าหมองแล้วก็ฝ้ากระเยอะมาก อีกรูปหนึ่งอยู่ไหน อื่นๆอยู่ไหนจ๊ะ นี่ค่ะรูปนี้คือชัดเจนหน้าหน้าดำมากหมองคล้ำมากนะคะทุกคน นี่รูปนี้นะคะคือหน้าดำมากอ่ะเนี่ยตัวคนคนเดียวกันนะแต่ตอนนี้หน้าบวมขึ้นนิดหน่อยอายุเยอะขึ้นละ นี่นะคะเห็นไหมหน้าหมองมากอ่ะแล้วก็ฝ้ากระจะเห็นชัดมากนะคะจนปัจจุบันแบบรู้สึกว่าผิวดีขึ้นน่ะไม่ได้เข้าคลินิกไม่ได้อะไรเลยนะแต่ว่าคือเกิดจากการดูแลตัวเองล้วนๆแล้วก็ใช้ห้าเทคนิคที่จะมาแบ่งปันนี้มาเริ่มกันเลยนะคะเทคนิคข้อแรกนะคะ ข้อแรกก็คือประเทศไทยของเราเนี่ยร้อนเนาะเวลาจะออกไปไหนก็ต้องทาครีมกันแดดซึ่งแต่ละคนก็รู้อยู่แล้วครีมกันแดดนะคะก็ต้องมี เอส พี เอฟ สามสิบ บวกขึ้นไปแต่ส่วนตัวแม่ไป๋นะจะใช้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก ที่แบบป้องกันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ที่แบบแสงแดดเนี่ยจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผิวของคุณหมองคล้ำเป็นสาเหตุที่ทำให้เป็นฝ้ากระริ้วรอยก่อนวัยด้วยคือ คุณต้องทาครีมเป็นประจำอ่ะนอกจากนี้ก็ต้องทาครีมบำรุงนะก่อนนอนก็ต้องเน้นบำรุงหนักๆเลยซึ่งก่อนนอนแม่ไป๋ก็จะบำรุงด้วยเซรั่มแล้วก็จะเป็น night cream ทาครีมเยอะๆโบะครีมเยอะๆผิวจะได้แบบชุ่มชื้นอ่ะอืมอันนี้คือเคล็ดลับข้อที่หนึ่งนะทาครีมบำรุงเยอะๆทาครีมกันแดดก่อนที่จะออกไปไหนไม่ว่าจะอยู่บ้านก็ต้องทาครีมกันแดดเยอะๆนะคะเพื่อที่จะไปจะได้ทำให้ผิวแบบกระจ่างใสขึ้นนะบำรุงผิวเยอะๆข้อสองนะคะก็คือการสครับผิวนะ สครับผิวหรือว่าขัดผิวเป็นประจำเพื่อว่าเซลล์ผิวข้างนอกของคุณเนี่ยคือหรือว่าเขาเรียกง่ายๆว่าขี้ไคลเนี่ยมันจะได้หลุดลอกออกไปจะได้เผยผิวกระจ่างใสขึ้นนะ แล้วแม่แม่ไป๋สครับผิวยังไงหรอคือสูตรสครับผิวมันก็จะมีมากมายเนาะคือเพื่อนๆสามารถไป search หาใน Google ได้ว่าสูตรสครับผิววิธีสครับผิวเนี่ยมันก็จะมีมากมาย แต่สำหรับแม่ไป๋นะแม่ไป๋ได้เครื่องนี้มาเป็นเครื่องล้างหน้าทำความสะอาดหน้าแล้วก็จะเป็นขนซิลิโคนแบบนี้นะคะเวลาล้างหน้าจะเป็นการสครับผิวไปในตัวซึ่งมันอ่อนโยนต่อผิวมากไม่ทำร้ายผิวนะสครับผิวได้อ่อนโยนใช้เครื่องนี้เป็นประจำรู้สึกหน้ากระจ่างใสขึ้นนะจนแบบคอเนี่ยคล้ำขึ้นจนปัจจุบันเนี่ยต้องเวลาล้างหน้าต้องล้างหน้าเสร็จล้างคอด้วยนะซึ่งด้านหน้าเนี่ยใช้สำหรับสครับล้างหน้าขัดหน้าด้านหลังก็สามารถนวดกระตุ้นใบหน้าได้ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวก่อนเครื่องนี้แบตจะหมดแล้ว <laughs> มาผ่านไปแล้วสองข้อนะคะเคล็ดลับที่จะทำให้ผิวของคุณกระจ่างใสขึ้นในหนึ่งเดือนนะคะหรือว่าขาวขึ้นนั่นเองอ่ะแต่ว่าไม่ได้ขาวจั๊วแบบเออผีดูดเลือดนะคือขาวกระจ่างใสขึ้นกว่าเดิมกว่าที่เป็นอ่ะ ผ่านไปแล้วสองข้อมาที่ข้อที่สามกันเลยนะคะก็คือการทานวิตามินซีหรือว่าการทานคอลลาเจนนะคะหรือว่าอาจจะเป็นอาหารที่มีส่วนของวิตามินซีหรือคอลลาเจนผสมก็ได้เนาะไม่ว่าจะเป็นพวก เอ่อส้มอ่าเรารู้อยู่แล้วว่าส้มมีวิตามินซีเยอะแล้วก็อะไรคอลลาเจนก็คือในพวกปลาพวก เอ่อ ขาหมูอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคอลลาเจนเยอะใช่ไหมแต่สำหรับแม่ไป๋ค่ะก็จะทานเป็นอาหารเสริมเลยเพราะว่าเป็นคนที่ทานอาหารไม่ค่อยครบห้าหมู่ทานอาหารไม่ค่อยตรงเวลาก็เลยเลือกอาหารเสริมเลย ครบจบในแคปซูลเดียวเนี่ยตัวนี้ก็จะมีทั้งวิตามินซีมีทั้งคอลลาเจนไดเปปไทด์ที่มีโมเลกุลเล็กมากสามารถดูดซึมได้ดีแล้วก็ทานเป็นประจำนะคะเดี๋ยวมาทานกันเลยจ้ะ ซึ่งคุณลองสังเกตนะคะผู้หญิงที่เขาผิวดีๆผิวสวยผิวใสเนี่ยเขาจะต้องมีเคล็ดลับที่ดูแลตัวเองเนาะไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารเสริมไปเข้าคลินิกแต่สำหรับแม่ไป๋คือไม่ได้เข้าคลินิกเลยนะเคยเข้าไปแบบทำไฮฟู่แต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มเพราะว่าต้องไปเจอแดดทุกวันเนาะการดูแลคือรู้สึกไม่คุ้มก็เลยคิดว่า ดูแลตัวเองจากภายในและภายนอกดีกว่า ก็เลยไม่ค่อยได้ไปคลินิกเท่าไหร่ วันละหนึ่งแคปซูลแค่นี้บำรุงผิวจากข้างในด้วยเมื่อดูแลตัวเองจากข้างนอกเสร็จก็ต้องดูแลตัวเองจากข้างในด้วยนะด้วยอาหารเสริมพวกวิตามินซีคอลลาเจนที่จะช่วยแบบบำรุงข้างในให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งกระจ่างใสขึ้นลดเลือนริ้วรอยฝ้ากระและดูจางลงด้วยนะคะ ต่อไปก็คือให้ทำทรีทเมนต์ดูแลผิวหรือว่าการพอกหน้ามาร์กหน้าเป็นประจำสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งครั้งนะคะซึ่งเมื่อวานตอนที่แม่ไป๋ถ่ายรูปแบบ ก่อนทานหลังทานน่ะหลังทานคือเพิ่งจะพอกหน้าเสร็จจะมีคราบแบบ พอกหน้าติดนิดนึงเพราะว่าไม่ได้ล้างหน้าพอกเสร็จปุ๊บมาถ่ายเลยนะให้ทุกคนเห็นว่าหน้าสดๆเลยนะว่าเออหลังอ่ะหลังจากที่แบบพอกหน้าเป็นประจำทุกวันเนี่ย หน้ากระจ่างใสขึ้นจริงๆก่อนหน้านั้นนะเป็นคนที่ขี้เกียจขี้เกียจพอกหน้าแต่พอหลังๆมาทำเป็นประจำรู้สึกผิวหน้าเด้งขึ้นฟูขึ้นแล้วก็ผิวกระจ่างใสขึ้นจริงๆนะมีน้ำมีนวลชุ่มชื้นขึ้นด้วยปกติแม่ไป๋เนี่ยเป็นคนผิวแห้งเนาะเออไหนใครเป็นคนผิวแห้งบ้างเป็นคนผิวอะไรก็ยังอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันบ้างว่าแต่ละคนมีสภาพผิวเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะซึ่งแม่ไป๋เนี่ยเป็นคนที่ผิวแห้ง แล้วก็พอกหน้ามาร์กหน้าเป็นประจำสัปดาห์ละ สองถึงสาม วันรู้สึกแต่งหน้าติดทนขึ้นแล้วก็ผิวเปล่งปลั่งขึ้นนะแบบเอออะไรอะกระจ่างใสขึ้นด้วย เลิศมากหลงรักผิวตัวเองมากเลยนะแล้วข้อสุดท้ายค่ะข้อนี้ก็คือสำคัญนะสำหรับผิวแห้งอะหรือว่าทุกสภาพผิวเลยทุกคนเลยต้องกินน้ำเยอะๆนะคะดื่มน้ำเยอะๆอย่างน้อย แปดถึงสิบ แก้ว แต่ก่อนสมัยเรียนเนี่ยแม่ไป๋มีรูมเมทคนหนึ่งนะเป็นคนที่ดื่มน้ำเก่งมากแล้วสังเกตผิวนางผิวนางจะแบบเปล่งปลั่งชุ่มชื้นดูแบบมีน้ำมีนวลอะซึ่งตอนนั้นคือแม่ไป๋จะดื่มน้ำน้อยมากสังเกตผิวตัวเองจะผิวแห้งกร้านหยาบกร้านก็เลยแบบสังเกตนางแล้วรู้สึกเฮ้ยถ้าดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยผิวมันจะดีขึ้นจริงหลังจากนั้นก็พยายามดื่มน้ำเยอะๆนะคะรู้สึกว่าเฮ้ยผิวชุ่มชื้นขึ้นจริงๆด้วยอ่ะอืมก็เลยเพราะฉะนั้นต้องดื่มน้ำนะคะวันละ แปดถึงสิบ แก้วมาเดี๋ยวขอดื่มน้ำก่อนนะ ค่อยๆจิบไปนะคะ แปดถึงสิบ แก้ว จะทำให้ผิวของคุณเปล่งปลั่งสดใสขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวมาสรุปวันนี้เคล็ดลับแค่ห้าข้อนะคะที่สามารถเอาไปปรับ ใช้ได้ซึ่งหลายคนก็คงรู้แล้วว่าเออเคล็ดลับความสวยความงามก็ประมาณนี้แต่ถ้าคุณไม่เอาไปลงมือทำนะคะคุณก็จะไม่มีผิวสวยไม่แบบผิวของคุณก็จะเหมือนเดิมอะแต่ถ้าคนที่อยากจะผิวสวยจริงๆเนี่ยเขาจะทำทุกวิถีทางนะจะทำมากกว่าห้าเคล็ดลับนี้อีกเพื่อผิวแบบสวยใสขึ้นอะก่อนหน้านั้นแม่ไป๋ก็แบบปล่อยตัวเองไม่ดูแลตัวเองจนแบบผิวแย่มากแต่งหน้าไม่ติดหน้าหมองคล้ำมีปัญหาเรื่องชีวิตคู่ด้วยนะพอเราไม่สวยเนี่ยเราไม่มั่นใจเนี่ยมันจะส่งผลในปัญหากับคนใกล้ตัวเยอะแยะแต่หลังๆคือกลับมาดูแลตัวเองกลับมารักตัวเอง แล้วโลกก็จะเปลี่ยนตามเราเห็นไหมพอเราสวยขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นคนรอบตัวก็กลับมารักเรามากขึ้นนะคะ สรุปนะคะข้อหนึ่งก็คือให้ทาครีมบำรุงเยอะๆนะคะก่อนที่จะออกไปข้างนอกก็ทาครีมกันแดดด้วยอย่างน้อย เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวกบวก ต่อไปก็ขัดผิวสครับผิวเป็นประจำนะคะเพราะว่าจะได้ทำให้ผิวแบบ อะไรอะเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะหลุดลอกออกไปเผยผิวกระจ่างใสขึ้นด้วยนะแล้วข้อสามก็คือให้ทานอาหารที่มีวิตามินซีแล้วก็คอลลาเจนเข้าไปนะเพื่อบำรุงความสวยจากภายในให้ผิวกระจ่างใสขึ้นแล้วข้อสี่ก็คือให้ทำทรีทเมนต์เป็นประจำ อย่างน้อยสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งไม่ว่าจะเป็นการพอกหน้าสครับเออการพอกหน้าหรือว่าการมาร์กหน้านะคะ แล้วข้อสุดท้ายก็คือดื่มน้ำเยอะๆเป็นประจำนะคะ ไม่ว่าจะวันละแปดแก้วถึงสิบแก้วเป็นประจำเพื่อผิวจะได้เปล่งปลั่งชุ่มชื้นนะคะ โอเค วันนี้ก็มาแบ่งปันเคล็ดลับง่ายๆเพียงเท่านี้นะ ไม่ได้มาไลฟ์นานนะ วันนี้ก็มาไลฟ์เรียบร้อยแล้ว ก็กะว่าจะพยายามมาทุกวันเนาะ เพราะว่าช่วงที่สัปดาห์ที่ผ่านมาก็แบบพักผ่อนแล้วก็เรียนรู้เรื่องเทคนิคหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวจะรีบไปตอบแชท แล้วก็เดี๋ยวช่วง สิบเอ็ดโมงก็ต้องรีบไปรับลูกชายด้วยนะ เออ วันนี้เดี๋ยวจะไปเดินเล่นที่ห้างดีกว่าเนาะ จะได้แบบเออพักผ่อนผ่อนคลายวันวันแห่งครอบครัวนะคะ โอเค วันนี้ก็มาสั้นๆเพียงเท่านี้ หวังว่าทุกคนที่มาดูไลฟ์นี้คุณจะสวยรวย สุขภาพดีแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันนะคะ ไปแล้วจ้า วันนี้ดูเหมือนหน้าซีซี่นะ เพราะว่าแต่งหน้าลุคแบบลุคเรียบร้อยอะอยู่บ้านนะ เออ นั่นแหละ